ประเด็นที่กำลังดราม่าในช่วงวันสองวันเนี้ยที่มีการรณรงค์ขอให้ยกเลิกไปเลยเนี่ยฮะเรื่องของล้างหนี้กยศเนี่ยส่วนตัวทางคุณชัยณรงค์คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ครับ
ครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตเล่าสถานการณ์ของกยศก่อนนะครับ
ครับ
คือวันนี้เราให้กู้ไปแล้วประมาณ6,200,000 คน เงินที่เราให้กู้ไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ 690,000 ล้านบาทนะฮะก็ประมาณ
ครับ
700,000 ล้านบาทนะครับ วันนี้คนที่ปิดบัญชีไปแล้วเนี่ยมีประมาณ 1,600,000 คน มีคนที่อยู่ระหว่างการเรียนเนี่ยประมาณล้านคน
ครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างการชำระหนี้เนี่ยอีกประมาณ 3,400,000 คนครับ
โอ้ ก็คือคนที่กำลังต้องชำระหนี้เนี่ย3 ล้านกว่าคนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็เฉพาะเงินต้นที่ผิดนัดชำระหนี้ที่ผิดนัดนะครับอยู่ที่ประมาณ
ฮะ
82,300 ล้านบาท
โอ้อันนี้คือคนที่ผิดนัด 80,000 กว่าล้านรวมกัน
เฉพาะเงินต้นที่ผิดนัดชำระหนี้นะครับไม่ใช่เงินต้นทั้งหมดนะเฉพาะเงินต้นที่ผิดนัดคือบางคนเนี่ยอาจจะผิดนัดบางส่วน
อ่า ครับ
แต่เฉพาะหนี้เสียตัวเนี้ยที่เป็นหนี้ที่ผิดนัดเฉพาะเงินต้นเนี่ย 83,000 ล้าน
เออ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 
ส่วนเงินที่ยังหมุนเวียนอยู่ในระบบตอนนี้เนี่ย ซึ่งถ้ามีการยกหนี้จริงๆเนี่ยก็อีกประมาณ 300,000 กว่าล้าน
อู้ครับ
ครับ
เออ
ทีนี้ถ้าเผื่อว่ามีการปัจจุบันเนี่ยกองทุนเราไม่ได้ใช้เงินงบประมาณแผ่นดินอีกแล้วเพราะเราใช้เงินเราเป็นกองทุนหมุนเวียน
ครับ
เราใช้เงินที่รุ่นพี่เนี่ยหมุนเวียนให้กับรุ่นน้อง
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเผื่อมีกรณียกหนี้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับ
ฮะ
ก็จะไม่มีใครมาชำระหนี้กยศอีก
อืม
ซึ่งปัจจุบันกยศรับชำระหนี้ปีละประมาณ 32,000 ล้านบาท
ครับ
แต่กยศเนี่ยให้เงินกู้กับน้องๆรุ่นใหม่ที่ทุกวันนี้นะครับปีละประมาณ 38,000 ล้านบาท
อืม
สำหรับผู้กู้ประมาณ 600,000 คนซึ่งขาดโอกาส
ครับ
ถ้าเผื่อว่าเราไม่มีเงินไหลเข้ามาจาก รุ่นพี่เนี่ยเราก็จะไม่มีเงิน 38,000 ล้านให้กับคนรุ่นใหม่ซึ่งจะต้องเป็นภาระกับ
อ๋อ
งบประมาณแผ่นดินครับซึ่งก็เป็นเงินภาษีของพวกเราทุกคนอีกทีครับ
อ๋อคือพูดง่ายๆผมเข้าใจแบบนี้ถูกไหมฮะว่าถ้าสมมุตินะฮะสมมุติมีการยกเลิกหนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็พูดง่ายๆว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะต้องเอาเงินภาษีของประชาชนมาจ่ายให้ผมเข้าใจถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นไอประเด็นตรงนี้ที่มันเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาเนี่ยนะแล้วส่วนตัวคุณชัยณรงค์ได้เข้าไปดูหรือเห็นดราม่าตรงนี้ไหมฮะหรือว่ามีการพูดคุยกับกลุ่มที่เขารณรงค์แคมเปญนี้ไหมฮะ
ก็ผมก็เห็นใน Twitter นะครับก็ตอนนี้เห็นยอด Twitter น่าจะขึ้นระดับแสนแล้วนะ
ครับครับ
ครับก็มีทั้งคอมเมนต์ที่
คือ
เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยแต่น่าจะไม่เห็นด้วยเยอะกว่านะครับเท่าที่ผมดู
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับคือความเห็นคนค่อนข้างแตกมากเลยนะที่ผมให้คุณผู้ชมคอมเมนต์มาเนี่ยก็โอ้โหหลากหลายมากเลยนะฮะคำตอบที่ส่งเข้ามาเนี่ยนะฮะคือและอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยอย่างคนที่เขากู้ยืมไปแล้วไม่คืนเนี่ยฮะในมุมของทางกยศเองเนี่ยคือมันเป็นปัญหามากน้อยขนาดไหนฮะคือ อย่างที่คนเข้าใจและรับทราบคือถ้าเกิดว่าไม่คืนเงินแล้วเงินในกองทุนไม่พออย่างที่เมื่อกี้คุณชัยณรงค์บอกครับคนใหม่ที่เขาจะกู้ยืมก็ไม่ได้ถูกต้องไหมฮะ
ครับถ้าคนพร้อมใจกันไม่คืนเลยเนี่ย
เออ
เราจะไม่มีเงินให้กับคนรุ่นใหม่เลย
เออ
วันนี้คนที่ผิดนัดชำระหนี้เนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 39%
โอ้
ครับ
ครับ
ใน 100คนเนี่ยมีคน39คนที่ผิดนัดชำระหนี้
คือ ก็คือไม่จ่าย
ก็คือจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างคือก็ไม่ได้จ่ายตามกำหนดทั้งหมดนะครับ
ครับครับ
ที่ผิดนัดชำระหนี้นะฮะ
เออ
ทีนี้ถามว่าแล้วจะเป็นปัญหากับกองทุนไหม
ครับ
ต้องเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับว่า ทุกปีเนี่ยรับชำระหนี้อยู่ที่ 32,000 ล้านอันนี้ก็เป็นเงินที่คนรุ่นพี่ชำระเข้ามา
ครับ ครับ
เราให้กู้ที่ 38,000 ล้านเนี่ย
อืม
ตัวเลขมันอาจจะดูต่างกันแต่เรายังหมุนเวียนอยู่ได้ เพราะว่าเวลาชำระก็ชำระเข้ามาทุกเดือนเวลาเราจ่ายออกไปเนี่ยเราก็จ่ายออกไปเป็นรายเดือนเหมือนกันเป็นค่าเทอมเป็นเทอมเทอมไปมันก็ยังหมุนเวียนอยู่นะครับ
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราไม่ได้พึ่งพางบประมาณไม่ได้ใช้ภาษีของประชาชนอีกแล้วเราเป็นกองทุนหมุนเวียนสมบูรณ์แบบแล้วครับ
เออ ครับครับแล้วการฟ้องร้องคนที่ไม่ชำระหนี้หรือไม่คืนเงินเนี่ยมีถึงขั้นฟ้องร้องเนี่ยเยอะไหมฮะเรามีเกณฑ์ยังไงในการว่าโอเค ปริมาณเท่าไหร่เท่านี้แล้วถึงจะไปถึงขั้นฟ้องร้องอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็ปกติเราเป็นหน่วยงานของรัฐนี่นะครับคือจริงๆเราไม่ได้มีต้องการจะไปฟ้องร้องใครหรอกครับแต่ว่าเราต้องรักษาสิทธิ์มิฉะนั้นถ้าเราไม่ฟ้องเนี่ยคดีจะขาดอายุความ
ครับ อืม
เราก็จำเป็นต้องฟ้องก่อนคดีขาดอายุความซึ่งอายุความของดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่5ปีเพราะฉะนั้นเราต้องฟ้องก่อนครบกำหนด5ปีนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็อนุโลมให้เราฟ้องเฉพาะคนที่จำเป็นจริงๆ
ครับ
เราไม่ได้ฟ้องแบบจริงจังมา 2-3 ปีแล้วนะครับเราให้โอกาสตอนนี้เราเข้าไปสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้ก่อนฟ้องซึ่งเราเดินสายไปดำเนินการทุกจังหวัดอยู่ครับ
ครับครับคืออย่างก่อนหน้านี้มันก็เคยมีประเด็นดราม่าในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับที่เหมือนกับว่าไปไกล่เกลี่ยหนี้ให้กับคนที่เขา ผิดนัดชำระหนี้แล้วคนที่เขาจ่ายตรงเขาก็ออกมาโวยวายเหมือนกันว่าเอ้าแล้วทำไมมันไม่แฟร์กับเขาอันนี้คุณชัยณรงค์ได้เห็นข่าวไหมฮะ
อ๋อครับอย่างรายนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าเขาเป็นหนี้อยู่ที่ประมาณสัก 300,000 กว่าบาทแล้วเราไปยึด
ใช่ครับ
คอนโดราคาประมาณ 2-3 ล้านบาทนะฮะ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยในส่วนจริงๆเขาได้รับส่วนลดเบี้ยปรับนะครับเขาไม่ได้รับเงินส่วนลดเงินต้นนะฮะ คือเรามีเกณฑ์อยู่ว่าถ้าใครมาปิดบัญชีเลยเนี่ยเราไม่คิดเบี้ยปรับเลยซึ่งรายนั้นเนี่ยเบี้ยปรับอยู่ที่ประมาณ
อ๋อ
100,000 บาท
อ๋อ
ทีนี้ ถ้าถามว่า เราไม่ได้เลือกปฏิบัติเราปฏิบัติต่อลูกหนี้เท่าเทียมกันทุกคน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้ที่ ในคนเป็นล้านคนเนี่ยก็มีลูกหนี้ที่หลากหลายนะครับเราไม่ได้เลือกปฏิบัติเราเป็นเกณฑ์ที่ออกเอาไว้สำหรับทุกคนครับ
ครับคือพูดง่ายๆว่ารายนั้นที่เป็นประเด็นดราม่าเนี่ยที่ไปยึดคอนโด2-3 ล้านเข้ามาเนี่ยคือส่วนที่ลดให้คือค่าเบี้ยปรับแต่เงินต้นนี่คือยังเก็บเขาเท่าเดิมถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับเพราะว่าจริงๆเงินต้นเนี่ยก็คือเงินภาษีของพวกเรานะครับแล้วก็เป็นเงินที่จะต้องให้โอกาสกับคนรุ่นใหม่ต่อไป
ครับ
แต่เบี้ยปรับเนี่ยเราไม่ได้มีเจตนาที่จะแสวงหากำไรหรือจากเบี้ยปรับหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ เราก็ลดให้ครับ
ครับครับส่วนเรื่องของผู้ที่กู้ยืมแต่จนไม่จริงอันเนี้ยครับเราได้สำรวจไหมครับว่ามันมีเปอร์เซ็นต์มากน้อยขนาดไหนแล้วแนวทางแก้ไขเป็นยังไงฮะ
ครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ากองทุนเราเนี่ยให้กู้เงินอยู่4แบบนะ
ครับ
แบบแรกคือคนที่ขาดแคลน ก็คือคนที่มีรายได้ครอบครัวเนี่ยคุณพ่อคุณแม่รายได้รวมกันไม่เกิน 360,000 บาท
ครับ
อันนี้เราถือเป็นคนที่มีรายได้ขาดแคลนนะครับก็ให้กู้เรียนได้ทุกวิชาเลย
อ่า ครับ
แต่แบบที่2เนี่ยเป็นแบบที่ ถึงคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนมีสตังค์รายได้เกิน 360,000 บาทแต่ไปเรียนในวิชาที่เป็นความต้องการหลักของประเทศเรานะฮะ
ครับ
เช่นหมอเภสัชวิศวะ
อืม
ทันตแพทย์อะไรพวกนี้เราก็ให้กู้
อืม
ส่วนที่3คือกลุ่มที่วิชาที่เราขาดแคลนที่เราต้องการดูแลเป็นพิเศษเช่นโบราณคดีดนตรีไทย
อืม
ศิลปะอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
อันที่4คือปริญญาโท
อืม
ทีนี้ ก็อาจจะมีบางคนที่ไม่ได้จนแต่ว่าไปกู้ได้เพราะว่าเขาไปเรียนในสาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลักของประเทศเราอันนี้ก็มีครับอย่างบางคน
อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่ก็มีฐานะพอสมควรแต่เป็นเรียนติดหมอเนี่ยต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงมาก
ครับครับ
เราก็ให้กู้ปีละ 200,000 บาท
อ๋อ
นะฮะ ก็ แต่ส่วนที่บอกว่าจะจนไม่จริงเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะมีบ้างที่การตรวจสอบเราเนี่ย
ครับ
คือเราจะต้องมีผู้รับรองนะฮะจะเป็นข้าราชการรับรองมาว่าเขาเป็นมีรายได้ไม่เกิน
อืม
ก็ในอดีตก็อาจจะมีบ้างเหมือนกันครับแต่ปัจจุบัน เราก็มีการตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับพยายามจะไม่ให้เกิดเหตุนี้ขึ้นครับ
ครับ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 อีกขออีกสักประเด็นหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือว่าวันนี้มีการเปิดเผยรายได้ของกยศในปี64ออกมาว่ามีรายได้ประมาณ 6,000 กว่าล้านบาทตรงนี้เนี่ยก็มีคน
ครับ
เขาเรียกว่าสงสัยแล้วกันนะครับว่าอันนี้เป็นการแสวงหาผลประโยชน์จากความเดือดร้อนของผู้เรียนของนักเรียนที่เขาไม่มีตังค์หรือเปล่าแล้วตัวกำไรจริงๆเนี่ยเป็นเท่าไหร่อันนี้คุณชัยณรงค์พอจะอธิบายได้ไหมฮะ
อันนี้ที่อธิบายได้ครับว่าเราเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ
ครับ อืม
งบการเงินของเราเนี่ยไม่มีกำไรขาดทุนเพราะเราเป็นหน่วยงานของรัฐอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
เรามีแต่มีรายได้กับรายสูงกว่ารายจ่ายนะครับ
อ่า
ทีนี้ดอกเบี้ยที่ได้รับเนี่ยเรารับดอกเบี้ยจากลูกหนี้เนี่ย 1%
ครับ
เงินที่เป็นพันล้านเนี่ยเราต้องบอกว่าบนเงินต้นหลายแสนล้านนะครับเพราะเราปล่อยเงินกู้ไปเนี่ยตอนนี้มีเงินกู้อยู่ในระบบประมาณสัก 400,000 กว่าล้านเนี่ย ดอกเบี้ยเฉพาะดอกเบี้ย 1% ของเงิน 400,000 ล้านเนี่ยปีหนึ่งก็ประมาณ 4,000 ล้านแล้วนะครับ
ครับ
มันไม่ใช่ว่าเราจะไปแสวงหา
อืม
กำไรจากดอกเบี้ยตรงนั้นส่วนเบี้ยปรับเนี่ยก็เป็นเบี้ยปรับที่ น้องๆที่ผิดนัดชำระหนี้เนี่ยเกิดเบี้ยปรับเกิดขึ้นก็จะไหลเข้ามาซึ่งเงินส่วนนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่ในกองทุน
ครับ อืม
ก็ไปให้กับน้องๆรุ่นใหม่ต่อไปขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีหนี้ศูนย์เหมือนกันก็คือหนี้เสียอยู่ที่ประมาณ
อ๋อ
83,000 ล้านซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยตัวเลขเหล่านี้มันก็จะหมุนเวียนอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับ
อืม ครับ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 คือแล้วอย่างแน่นอนแล้วครับว่าทุกวันนี้เนี่ย ปัญหาภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงสืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้เรื่องของโควิด -19 ก็ดีนะครับเรื่องของสภาวะสงครามเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทางกยศมีสถิติไหมฮะว่าจำนวนคนกู้ยืมในช่วงหลังนี่มันเพิ่มสูงขึ้น มากกว่าเดิมไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับต้องบอกว่าจำนวนคนกู้ยืมเนี่ยสูงขึ้นนะครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยเราให้กู้จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30,000 ล้านนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 38,000 ล้าน
ครับ
นี่แต่โดยสถิติของประชากรไทยเราเนี่ย ประชากรไทยเราเด็กจะเกิดใหม่น้อยลงนะครับ
ครับ
ตัวเลข จริงๆการกู้เนี่ยมันควรจะลดลงแต่ในช่วงโควิดเนี่ยมีคนกู้มากขึ้นเพราะมีคนเดือดร้อนมากขึ้น
อืมอืม
ซึ่งวันนี้มีคนกู้นะวันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 600,000 คนเป็นเงิน 38,000 ล้านบาท
ครับ
แต่ข่าวดีก็คือกองทุนเรามีเงินหมุนเวียนเพียงพอสำหรับทุกคนนะครับ
อืม
ขอให้คุณพ่อคุณแม่ที่ฟังข่าวนี้อยู่ฟังวิทยุอยู่เนี่ยฟังรายการนี้อยู่นะครับสบายใจได้ว่า
ครับ
กองทุนจะเป็นหลักประกันของทุกครอบครัวในประเทศเลยครับว่า
อืม
ถ้าใครขาดแคลนเนี่ยสามารถเข้าถึงการศึกษาได้ทุกคนเรามีเงินให้กู้เพียงพออยู่แล้วครับ
ครับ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 โอเคครับประเด็นสุดท้ายครับก่อนที่จะจากลากันในวันนี้นะครับคือก็มีหลายคนพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแก้ไขปัญหาหรือว่าลดความเหลื่อมล้ำเรื่องของการศึกษาในบ้านเราเนี่ยควรจะเรียนฟรีทั้งหมดทั้งมวลเลยโดยที่ไม่ต้องมีการมากงมากู้อะไรแบบเนี้ยส่วนตัวคุณชัยณรงค์คิดเห็นยังไงฮะ
ครับจริงๆเรื่องการเรียนฟรีวันนี้ต้องเรียนว่าวันนี้รัฐเราก็ให้เรียนฟรีจนถึงชั้นม.6 นะครับ
ครับ
เป็นการศึกษาที่รัฐให้ออกค่าใช้จ่ายให้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้เรายัง รัฐอาจจะมีเงินจำกัดที่ยังไปไม่ถึงขั้นที่สูงกว่านั้นนะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการที่เรามีเงินกู้ของกยศ.ขึ้นมาเนี่ยเป็นเงินกู้ที่แทบจะเรียกว่าดอกเบี้ยนี่ต่ำมากจริงๆคือ 1% ถ้าเทียบกับอัตราเงินเฟ้อค่าผ่อน15 ปีเนี่ยเงินเฟ้อกับอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ของเราถูกไปเยอะ
ครับอืมอืมอืม
นะครับ แล้วระหว่างการเรียน7ปีแรกกับ2ปีหลังจากการเรียนเนี่ยเราก็ปลอดหนี้ให้อยู่แล้วนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่รัฐหยิบยื่นให้กับทุกคนเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับทุกคนนะครับเพราะว่าการศึกษาเนี่ยจะเป็นเครื่องมือเดียวที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของคน ดังนั้นจริงๆแล้ว วันนี้เนี่ยเราเรียนฟรีจนถึงขั้นปริญญาตรี
ครับ
ในส่วนที่เกินถึงขั้นม.6 นะครับถ้าในส่วนที่เกินกว่านี้เนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างที่ยังต้องกู้เงินอยู่ครับ
อืมอืมอืมครับครับโอเคครับได้ครับวันนี้รบกวนสอบถามเท่านี้นะครับคุณชัยณรงค์ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ